ดีครับผมวันนี้ใน Grow a Garden นะผู้ชม ในอาทิตย์นี้เขาได้อัปเดตมาแล้วเป็นอีเวนต์ไดโนเสาร์มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง เปิดฉากมาด้วย cutscene อัปเดตรอบนี้ผู้ชม Week One of Summer นี่ คุณแซมกำลังตามหาสมบัติท่านผู้ชม เครื่องสแกนหาสมบัติที่ทะเล ปุ๊บเหมือนจะเจอสมบัติด้วย จากวันนี้คุณแซมขุดลงไป ลุงแซมเจออะไรครับ ถึงคุณแซมเจอเป็นอ้าวเป็นทรายกระดูกก็ไม่ได้ท่านผู้ชม น่าจะเป็นทรายเนาะแต่หน้าตาเหมือนฟอสซิลเลยเนาะ เอาแล้วไข่ฮะ นกฮูกมาแข่งกันเหรอ เหมือนลุงแซมตามหาอะไรบางอย่างคุณผู้ชมนกฮูกมาช่วยหรือว่ามาแข่งผมไม่รู้นะ แล้วทำไมนกฮูกขยับได้วะไงนกฮูกย่าง เหมือนจะเป็นตัว main ของคุณจันเดลเนี่ยตัวนี้ เหมือนเขาดูจะชอบนกฮูกย่างตัวนี้มาก เหมือนนกฮูกเจออะไรบางอย่างคุณผู้ชม ฮะ What แนวเสามาจากทราย เฮ้ย แล้วก็คุณแซมก็ไปกอดไดโนเสาร์อ๋อสรุปมาช่วยกันหา แต่คำถามคือไดโนเสาร์มาจากทราย ฮะ
Huh?
เรามาเริ่มจากอีเวนต์แรกที่มาก่อนอัปเดตรอบนี้คุณผู้ชมจะเป็นของอีเวนต์ดีเจแซมนะ คุณดีเจแซมมาเปิดแผ่นเสียงดีเจให้ฟัง ซึ่งอีเวนต์นี้จะทำให้พืชผักเรามีโอกาสติดสถานะดิสโก้คุณผู้ชมแต่ว่าเป็นโอกาสที่น้อยมากๆนะ เหมือนอีเวนต์นี้ทำมาให้แค่คุณแซมเปิดเพลงให้ฟังเฉยๆคุณผู้ชมไม่มีอะไรมากเป็นอีเวนต์ปั่นๆนะอันนี้ ต่อไปอีเวนต์หนึ่งคุณผู้ชมอีเวนต์ Heat Wave นั่นเองนะเขาจะทำให้พืชผักเราติดสถานะ sun dry นั่นเองคุณผู้ชมก็สถานะตากแห้งอ่ะมาแป๊บนึงคุณผู้ชมมาไม่นานนะอีเวนต์นี้มาแป๊บเดียวแต่ว่ามันคูณเยอะอยู่นะสำหรับสถานะ Heat Wave อันนี้นะถือว่าได้เยอะคุณผู้ชมถือว่าดีอยู่นะถ้าใครมาทัน ต่อไปอีกอีเวนต์หนึ่งก็คือเป็นอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่มมาในรอบนี้คุณผู้ชมอีเวนต์เฮ้ยพายุทรายนะคุณผู้ชมซึ่งจะทำให้ติดสถานะใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตตอนนี้เป็นสถานะ Sandy คุณผู้ชมซึ่งมันคูณแค่3เท่าเท่านั้นนะคุณผู้ชมไม่เยอะเท่าไหร่นะกับ Sandstorm พายุทราย อีเวนต์ต่อไปที่เกิดขึ้นในรอบนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ภูเขาไฟนั่นเองโยมมันมานานแล้วนะแต่มันเกิดก่อนอัปเดตเหมือนอัปเดตก่อนรอบนี้มันมีรสชาติอะไรมาเพียบเลยชมมีภูมิอากาศอะไรมาเยอะมากนะก่อนจะอัปเดตรอบนี้ มาแล้วเราเริ่มเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าผู้ชมถ้าผมพูดถึงเรื่องภูมิอากาศน่าจะทางคลิปแบบว่ามันมาเยอะรอบนี้ ที่ตรงกลางแบบท่านผู้ชมมีของ craft ใหม่มานะซึ่งจะเป็น seed pack ใหม่ตรงนี้ท่านผู้ชม 0.5% เป็นผลไม้โบราณนะพวกนี้ผลไม้ในยุคโบราณแล้วก็จะมีกล่อง craft ตรงนี้จะเป็น quest ให้เราทำนะท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวผมดูนี่ quest แรกให้ผมไปปลูกแครอท100นะปลูก bamboo ปลูกไผ่25หรือว่าเสร็จแล้วก็เก็บแอปเปิล25ผลนะท่านผู้ชม ไอ้ quest เนี่ยผมว่าไอ้ตรงสุดท้ายตรงเนี้ยมันน่าจะเป็น ไอ้ Bone Blossom ท่านผู้ชมที่มันแพงกว่า Moon Blossom มันไอ้ Candy Blossom นะอันนี้เป็น quest ท่านผู้ชมน่าจะใช้เวลาทำนานพอสมควรเหมือนผลไม้ที่แพงกว่า Candy Blossom จะเป็นของฟรีนะ ส่วนอันนี้เป็น Dino Fossil ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมวิธีการได้ใน Dino Fossil ก็คือเอ้ยไม่ใช่ Dino Fossil ดิเป็น Dino Egg นะวิธีการได้ไข่ของพวกไดโนเสาร์ท่านผู้ชมต้องเอาสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวท่านผู้ชมของเราอะตัวไหนก็ได้ท่านผู้ชมไปใส่นะในเครื่อง เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเอาสัตว์เลี้ยงของเราไปแลกท่านผู้ชมผมใส่กระรอกไปอะ ปุ๊บใส่ไปแล้วทีนี้ก็ต้องรอ1ชั่วโมงนานมากท่านผู้ชมรอบนึงก็ถึงจะได้ไข่มาฟองนึง นี่คืออย่างแรก เดี๋ยวเราจะลองทำ quest ให้ดูสักหนึ่งอันก่อนนะผู้ชม quest แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่ว่าของใครจะขึ้น quest อะไรก่อน บางคนจะได้แบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาแบบตามชื่อที่มันบอกมาเป็นภาษาอังกฤษผู้ชม อย่างเช่น ให้เลี้ยงเจ้าหมาให้มันถึงอายุ10ขวบ20ขวบอะไรพวกนี้ผู้ชม หรือบางคนจะได้ปลูกมะพร้าว10ลูก10ต้นอะไรอย่างนี้นะ ของผมเป็น quest ปลูกไผ่กับปลูกแครอทก่อน เดี๋ยวผมหาแครอทแป๊บ แครอทผมต้องปลูกกี่อันแม่100อันไม่น่าถึงนะ ผมว่าผมปลูกไผ่ก่อนดีกว่าผู้ชม25ต้นน่าจะง่ายกว่า มาปลูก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  อ้าวเรียบร้อยผู้ชม quest ขึ้นสักทีนะ ปลูกไผ่ครบแล้ว25ต้น เดี๋ยวผมไปเช็ค quest แป๊บ ตอนนี้เกมหน่วงมากไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะผู้ชมดู โอ้โอ้เนี่ยโคตรหน่วงเลย เกิดอะไรขึ้น น่าจะเป็นเพราะคนเล่นเยอะตอนนี้ เดี๋ยวดู quest อ่ะ เอาอุ้ยอีเวนต์ไอหลุมดำมาผู้ชม black hole ไหนไหนดู quest ผมสิ เห็นไหมผู้ชม quest ขึ้นแล้วนะ ผมได้เป็นกล่องของตกแต่งมาละ เรียบร้อย แต่ถ้าใครได้แบบ quest ยากจริงๆก็กด skip ข้ามได้ผู้ชมเสีย Robux เอานะ แต่ quest เนี่ยเหมือนจะเป็นรายอาทิตย์ไหมผู้ชม คือถ้าผมทำเสร็จไปอาจจะมีขีดจำกัดเป้าต่ออาทิตย์อันนี้ยังไม่มั่นใจนะ แต่ quest มันจะรีทุก4ชั่วโมงนะ เห็นบอกตรงนี้ ใครบ้านรวยก็ skip ให้หมดเลยนะผู้ชม เพื่อเอา Bone Blossom นะ ของที่แพงกว่า candy เหมือนจะเป็นของฟรีด้วย ถ้าใครอยากจะต้องขยันทำ quest หน่อยนะผู้ชม quest มันเยอะมากนะผมว่าประมาณ26 quest มาที่เราต้องทำทั้งหมด จากที่ได้ยินข่าวลือมาผมประมาณ26 21 quest นี่นะที่ต้องทำต่อไปก็จะเป็นพืชใหม่นะผู้ชม อยู่ตรงนี้เลย Burning Bud นะ พืชนี้น่าจะแพงมากผู้ชม ผมว่าน่าจะขายได้แพง พืชใหม่อยู่ตรงร้านค้าทั่วไปเลยนะ ระดับพอต้นถั่วอีกแล้ว ต่อไปจะเป็นร้านค้าเก่าผู้ชม อยู่แค่30นาทีนะ หลังจากอัปเดตมาก็คือจะมีพืชเก่าๆให้เราซื้อนะ ใครยังไม่มีแล้วก็ซื้อไว้ผู้ชมก่อนเขาจะไปนะ แต่ตอนนี้พอคลิปผมลงไปมันน่าจะไปผู้ชมสัปดาห์นี้เฮ้ยมีต้นนั้นด้วย ต้นมอข้าวมอแกงผู้ชม ต้นกาน้ำ โอเคผู้ชมผมจะให้ดูตอนที่ผม วิจัยเครื่องเสร็จนะ กด E ไปปุ๊บผมได้เพชรไดโนมา ผมได้เป็น raptor นะผู้ชม ไหนสัตว์เลี้ยง นี่เป็น raptor มานะ <laughs> ยู ได้ไดโนเสาร์มาแล้วเป็น raptor ผู้ชม เดี๋ยวความสามารถผมจะให้ดูทีละตัวแล้วกันว่าทำอะไรได้นะ ถ้าใครอยากได้เพิ่มก็ต้องเอาสัตว์เลี้ยงมาใส่เพิ่มผู้ชม ผมตัวอะไรมาใส่ดีอ่ะ อุ้ยนกนี้ไม่ได้ นกนี้หายาก ผมใส่ผึ้งได้ไหม ผึ้งนับปะ ผึ้งนับเป็น DNA ผู้ชม ใส่ผึ้งผมจะได้ตัวอะไรออกมาวะเนี่ย ส่วนพวกไข่ไดโนเสาร์ก็ได้จากการทำ quest เท่านั้นนะ จากที่ดูแล้ว เหมือนไม่มีที่อื่นแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของสัตว์เลี้ยงตัวแรกกันนะผู้ชม สัตว์เลี้ยงที่มารอบนี้จะมีทั้งหมดกี่ตัววะเนี่ย มี1 2 ประมาณ5ตัวผู้ชม สัตว์เลี้ยงรอบนี้มี5ตัวนะ ก็ถือว่ายังไม่ได้เยอะมาก <laughs> ดีแล้วผู้ชมอย่าเยอะเลย เพราะว่ามันหายากด้วยนะไข่รอบนี้ได้แค่จากในอีเวนต์เท่านั้น เริ่มจากเจ้า T-Rex กันผู้ชม โอกาสฟักไข่ 1% ที่เราจะได้เขาอะโอกาสจะที่มันอยู่ในไข่ของไดโนเสาร์อะความสามารถของเขาก็คือ ทุกครั้งที่เขากินผลไม้กลายพันธุ์ที่มันอยู่ในสวนเราผมแบบสุ่มนะ เขาจะก๊อปกลายพันธุ์ของผลไม้ที่เขากินไปอะไปใส่ให้ผลไม้ชนิดอื่นที่มันอยู่ในสวนผู้ชม คือก๊อปกลายพันธุ์แบบเดียวกันไปให้ผลไม้ชนิดอื่นอะ เอาง่ายๆก็คือมันคล้ายจิ้งจอกทะเลทรายผู้ชมที่ไปก๊อปสถานะจากสวนอื่นมาใส่ไอ้สวนเรานะ แต่นี่เขาจะก๊อปสถานะในสวนเราไปใส่ของพืชผักที่อยู่สวนเราเองผู้ชมก็คือก๊อปของตัวเองอ่ะ ก็ถือว่าดูดีอยู่ผู้ชม ความสามารถคล้ายกับจิ้งจอกทะเลทรายอยู่นะ ตัวต่อไปก็จะเป็นไดโนเสาร์คอยาวผู้ชมผมเรียกคอยาวเลยนะเพราะว่าจะเรียกง่ายสุดแล้วท่านผู้ชมได้เข้าใจกันสุดเลยว่ามันทำอะไรได้ท่านผู้ชม เจ้าไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้ความสามารถเขาคือ จะทำให้สัตว์เลี้ยงที่มันฟักออกมาจากไข่เราท่านผู้ชม ตัวใหญ่ขึ้นมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นน่ะ ก็คือเพิ่มขนาดของไข่ แล้วก็ทำให้ไข่ที่มันออกมาจากในนั้นน่ะน้ำหนักสูงกว่าปกติท่านผู้ชมน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะใครได้สัตว์เลี้ยงที่มันหนักๆก็ใช้ตัวนี้มาวางในสวนผู้ชมบอนโตโซลัสไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้นะ แล้วก็ตัวอื่นอีก 3 ตัวจะเป็นพวกตัวปีกครับผมไม่ใช่ในนกปีกก็ทำให้ติดสถานะบินติดสถานะอะไรพวกนี้แต่หลักๆจะมี 2 ตัวนี้แหละทีเร็กซ์กับเจ้าคอยาวนะที่ดูดีๆหน่อย ต่อไปอีกหนึ่งผู้ชมเป็น mutation ใหม่นะ เจ้า mutation Ember ก็จะได้จากสเปรย์ Ember ที่มันอยู่ในร้านค้าใหม่ผู้ชมเป็นสเปรย์นะได้จากพวกสเปรย์หรือว่าจากพวกได้จากสัตว์เลี้ยงที่เป็น raptor ผู้ชมก็คือ raptor ที่ผมได้มาเมื่อกี้จะมีโอกาสทำให้มันติด mutation นี้นะเวลาเราเก็บเกี่ยว มันซึ่งมันจะคูณอยู่ 10 เท่าผู้ชมถือว่าใช้ได้อยู่คูณ 10 เท่านะ mutation อันนี้ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะผู้ชมเป็นอัปเดตเล็กน้อยแก้บั๊กแก้อะไรต่างๆนะเราสามารถขยายกระเป๋าเพิ่มได้ตอนนี้ ใครมีกระเป๋าเต็มก็ขยายเพิ่มได้ตอนนี้ ที่เหลือเป็นของตกแต่งนะผู้ชมของตกแต่งนี่ไม่รู้ว่าคนจะสนใจหรือเปล่านะมี 6 ชิ้นขึ้นไปนะผู้ชม6ชิ้นบวกๆนะ ประมาณนี้สำหรับอีเวนต์รอบนี้ก็เป็นอีเวนต์ไดโนเสาร์นะ ไปทำ quest ให้เอาอันนั้นกันนะผู้ชม ไอ้ Bone Blossom Bone Blossom แบบกระดูกนะ ที่จะแพงกว่า Candy เราความหวังอยู่ที่เขาแล้วไปทำกันผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากทุกผมไปแล้ว bye เจอกัน